ครับผม ครับคู่ยูยูสิบปีนะครับยูสิบปี ยูสิบนะครับบ้านโคกสะอาดเจอเราทางหลัง นะครับโคกสะอาด โคกสะอาดร่วมกับโรงเรียนหนองตะไก้นะครับหนองตะไก้ โคกสะอาดรวมกันนะครับยูสิบสองเมื่อเช้าตกรอบสิบหกไปแล้วนะครับ ตกรอบสิบหกไปเรียบร้อยนะครับแพ้สามศูนย์นะครับ
สำหรับ ในสนามที่สองครับพรเจริญเอฟซีกับ
อันนี้เหลือรุ่นจิ๋วนะครับเหลือยูสิบปีครับตอนนี้กรรมการเรียกลงสนามแล้วนะครับ เรียก นักกีฬาไปเตรียมความพร้อมลงสนามนะครับผม
พรเจริญเอฟซีกับ
ครับกรรมการได้ทำการเสี่ยงทายเลือกเรียนแล้วนะครับในปล่อยนักกีฬา นะครับนักกีฬามหาโค้ชนะครับ โค้ชแต่ละทีมก็ ปลุกใจนักกีฬานะครับ เพื่อก่อนปลุกใจนักกีฬาก่อนลงแข่งนะครับ
และแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับในสนามที่สอง
ออกมาแล้วครับบ้านเราลงมาแล้วนะครับบ้านพี่เมืองน้องนะครับ
พรเจริญ
<laughs> มาเจอกันที่
เอฟซี ยู สิบแปดครับเอาชนะ
เจอกันรอบสิบหกนะครับ บ้านเรานะครับอยู่
ไทย
กลุ่มเครือข่ายเดียวกันนะครับกับ
เสรีเอฟซีด้วยสกอร์
โคกสะอาดกับน้องตะไก้เนาะ
สามประตูต่อศูนย์ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมทั้งพรเจริญ
แต่ไม่ได้ไปเจอกันอีกในกีฬากลุ่มเครือข่ายครับ
เอฟ ซี และ
มาแล้วครับ
ไทยเสรีด้วยนะครับ
เพื่อนกันเนาะ
ก็มัธยมเซกากับนาก้าก็ลงเลยนะครับ
เจอกันบ่อยครับ
ลงเลยผู้ตัดสินพร้อมแล้ว
อ่าโคกโคกสะอาดนะครับจะโดยเสื้อสีเหลืองเนาะบ้านเราเสื้อสีเขียวครับโคกสะอาดจะเป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อนนะครับ แต่ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ ไอ้เจ้ากรครับเจ้ากร <laughs> ติดบล็อกครับลูกนี้ ครับ อ่าเจ้าไหน บีบมา ได้ไหมได้ไหม ครับไม่ผ่านเมื่อโอ้โหเตะวืดครับลูกนี้
คู่ต่อไปครับคู่
เตะวืด
ไปคู่ต่อไปลงเลยนะครับ
<laughs> แฟนบอลขำ
ระหว่างมัธยมเซกากับบ้านนากั้งนะครับ
แดง อ่าทุ่มทุ่มผิดครับลูกนี้
ในอายุ
ทุ่มไม่สุดแขนเนาะ
ยูสิบหกครับ กรรมการลงเลยครับหลังจากเด็กย่ำนะครับไปติด
ดูนะครับ
ผิดเดือนเก้าเดือนสิบมานะครับก็คงรู้กันอยู่
อย่าปรับมุมก็
บางคู่บอล
หลังจบคู่นี้ก็จะเป็นบอตพบกับอนุบาลพรเจริญ ยู สิบแปดนะครับอนุบาลพรเจริญ
นะครับ
ยู สิบแปด
อย่าทุ่มทุ่มผิดทุ่มผิดทั้งสองฝั่งนะครับทุ่มครั้งที่สองนะครับตอนนี้แก้จะทุ่มถูกเลยอ่าถูกต้องครับลูกนี้
ฝากท่านที่ดีเจที่ด้วยครับ
มาหน้าประตูนะครับ
เด็กๆด้วยครับ
อ่าเจ้ากรได้บอลลูกนี้
เอามือมือ
<laughs> อ่าทำยังไง
มือมือ มือมืออยู่
ไม่ดูเพื่อนครับใช้เดียวเปิดคอร์สเข้ามาลูกนี้โอ้โหชนเสาครับลูกนี้สามลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห
ไป ไปวัดของเราที่ นี่ วัดไอ้ผู้สมภารเขาเห็นไปอยู่
อ่าได้ corner นะครับตรงนี้ได้ corner คอสมุมเข้าไปตรงนี้
ยินดีต้อนรับผู้
อ่าชุลมุนชุลเจสามลูกนี้โอ้ติดผู้รักษาประตูเจ้ากรสามลูกนี้ไม่ได้ผลนะครับ อ่า เป็นลูกเริ่มเล่นจาก บ้านเหล่านะครับ นะครับบ้านเหล่า ส่งไปให้เพื่อนนะครับ นี่ลูกเป็นไฟ อ่า โคกสะอาดสกัดออกข้างไปนะครับ เบอร์ห้าบ้านเราเนาะไม่ได้รู้จักชื่อ บอลไปให้เพื่อน เจ้า โอเคครับบอลออกหลังครับลูกเริ่มเล่นจาก
เอามือนี่มันมีส่งเขาบอกว่าไม่ได้ก่อนทุบดิ
อ่า ลูกเกม ตอนนี้ยังสูสีอยู่นะครับ มามันมันโคกยิงลูกนี้โหเจ้ามีผู้เซฟอ่ะ <laughs> ชอบออกมาได้นะครับลูกนี้ อ่า ประตูมันจะยังก็ลูก ไอ้บอยประตูบักเตอร์เสื้อไทยมันจะยังก็ ของฮะ ของเฮาน่ะบักถึงเท่าบักตรงสูงแล้วมันจะยังก็ฮะ เบอร์สามน่ะ ดีนป่ะอ๋อเจ้าดีนเนาะคู่กับเริ่มเสือ เอาเจ้าดีนลูกนี้สกัดโอ้ไม่ฟาวเจ้ากรได้บอลเนาะ ก่อนกระชากไม่ผ่านเบอร์ห้าบ้านเราครับ มา อ่า เอายังกลับไปไล่บอลมาได้เจ้ากรวิ่ง ทำยังไงโอ้โหล็อกโอ้โห ลูกนี้โดนทำฟาวครับผมโอ้โหเจ้ากร
มันมาเลยฟอ
เรียกฟาวได้ครับ อ่า น่าจะยิงเองนะครับเจ้ากรลูกนี้น่าจะยิงเองนะครับ ระยะอยู่ประมาณกลางสนามนะครับกลางสนาม อ่าเจ้าดีนจะเล่นนะเจ้าดีนจะเล่นนะส่งมาให้เพื่อนลูกนี้
ก่อนยิ่ง
เอ้ย ไหนเอาหูทำบอลมันหกออกมา ก่อนมาโอเวิร์ด
ยิงไง
ก่อนมาจิ้มลูกนี้โอ้ติดเซฟครับ แน่นอนบ้านเรา เปิดบอลโด่งครับบอลโด่งขึ้นไปให้เพื่อน โอ้ <laughs> สูสีครับเกมผัดกันลุกผัดกันรับครับผม อ่าเบอร์ห้าบ้านเราทุ่มบอลให้เพื่อนไป นี่ จิ๋วนะจิ๋วแต่เจ๋วนะครับคนนี้เบอร์สิบเอ็ดครับ อุ้ย อ่าแล้วครับ ติดแบ็คขวาบ้านเราเซตบอลมาให้เซนเตอร์เซนเตอร์ลูกนี้โอ้เบิร์นบอลจังหวะแรกให้เพื่อน เบอร์แปดว่าไงมองผู้รักษาประตูยิงลูกนี้โดนชกมาประตูประตูว่ายังไงบันเราล็อกล็อกส่งให้เพื่อนบันเราได้บอลอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห หมูหกครับลูกนี้หลุดเดียวไปแต่หมูหกออกหลังไปโอ้กองเชียร์ <laughs> หัวใจฮักว้ามครับ อ่าเจ้าดินครับเจ้าดินจะส่งให้ใคร โอเคเปิดมาถึงเจ้านายเจ้านายล็อกบอลได้หนึ่งต่อสามเลี้ยงลุยเดียวมาเจ้านายลุยมาไม่ผ่านเนาะ ไอ้ดีมนะไอ้ดีมดีมน้อยเนี่ยอยู่ปสามเนี่ย อ่า เนี่ยไอ้เบิ้ลจะเบิ้ลในบอลจะส่งให้ใครเนาะโอ้ยโดนตัดกลางสนามโอ้โหเนี่ยจิ๋วแต่เจียวครับเบอร์สิบเอ็ดโอ้โหแพ้ความใหญ่ครับ ไม่ผ่าน เบอร์แปดดูเพื่อนแล้วส่งติดมันโคกนะมันโคกก็อ่าเป็นบอลสู้กันที่แดนกลางเนาะ ทั้งสองฝั่ง โอ้โหนักกีฬาตอนนี้ แดดแดดเริ่ม บดลงแล้วนะครับอู้ กระชากมา
รอเขายิงแม่รอเขายิงแม่เอาใจเลย
โอ้ไม่ผ่านเบอร์ห้าครับเจ้ากรเมื่อวานกระชากจากกลางสนามโดดเดี่ยว กระชากจะได้ยิงแล้วยิงตรงนี้โอ้โหไม่เข้ากรอบครับผม อ่า บรรยากาศกองเชียร์นะครับกองเชียร์ กองเชียร์ของโคกสะอาดเนาะ นะครับเรากองเชียร์นะครับ ดู
แต่ว่ามึงจะมาแนบตะโคดไรบอกเจกับห้องมันดูดู
<laughs> ต้องให้โค้ชย่องก่อน อ่าลูกเริ่มเกมจากวัดเหล่าเนาะวัดเหล่า เป็นแบ็กสะบอลไปติดกลางสนาม โอ้ย อืม โอเคบ้านเราล็อกมาที่กลางสนามไม่ผ่านเจ้าตะวันเจ้ากรได้บอล ส่งให้เพื่อนโอ้โหเจ้ากรส่งให้เพื่อน
ก่อนก่อนก่อน
โอเคประตูเก๋าครับลูกนี้ล็อกเข้ากรอบเลี้ยงเข้ากรอบแล้วจับเอา ตรงนี้ข้ามหัวหรือเปล่าโอ้ยเจ้าดิน โอเคครับสกัดออกข้างไป เนี่ย อย่างมันนะครับวันนี้สูสีครับ อาจจะตีกาถึงจุดโทษนะครับ เพราะว่าเกมสู้ที่แดนกลางเนาะ ไม่ค่อยได้มีจังหวะยิงเท่าไหร่ครับโอ้โหสกัดลูกนี้เสียวมาก โอเค โอ้ไม่ผ่านเซนเตอร์สุดท้ายเจ้าไหน โอ้โห <laughs> เจ้าภูมิ โอ้โห ประตูเก๋ามากประตูเก๋ามากครับลูกนี้ <laughs> เก๋าไปรับบอลนะครับจะเลี้ยงบอลเข้ามาในกรอบแล้วเพื่อมาจับแต่โดนโดนมันเหล่าสกัดเกือบเสียประตูลูกนี้อ่ามันเหล่าได้ลูกเตะมุมนะครับจังหวะต่อเนื่องเนาะ วางเข้ามาโอ้ยบอลออกไปแล้วครับด้วยลูกตั้งเตะของโคกสะอาด โอเคเจ้าดินน่าจะเปิดลูก มาที่กลางสนาม โอ้น่าจะหมดแรงนะครับเซนเตอร์ครับเปิดบอลไม่ขึ้นนะครับโอ้บ้านเราเบอร์แปด สเต็ปดีครับสเต็ปดีทักษะดี โอเค <coughs> อ่าว่าไงนะ อ่า โอ้ยมันโคกส่งตรงนี้ออกหลังไปครับผม เรื่องอะไรมาจ้ะ ไอ้ไม่ได้จับเวลาป่ะ
บักเก่งมันบ่ได้ลง มันหักแตกมันนอนอยู่ เห็นอยู่
บักน้อยๆป่ะ
หุ่นยืมมองหมา
มันไม่ยัง
มันหักแตก
ไม่กี่ไรป่ะ
มาสั่นจัก มันบ่ได้ลงซ้ำมาสั่นเลย
โอ้ อ่ามีบอลเข้าสนามเนาะ
ปวดนอนเอเลียดอยู่นะ
ตัวจี๊ดตัวแจ๋วนะมันมันเราไม่ได้ลงเนาะป่วยนะครับอ้วกนะครับ สงสัยจะกินเยอะไปหน่อยครับรอนานนะครับเนี่ย ลูกเริ่มเล่น
อายุแนมหามันคือบ่เห็นมั้ย
<laughs> มันโคกอ่าผู้ตัดสินว่า
นี่ออกจากหลังประตูไปสุดมัน
ประตูถอย <laughs> อ่ะเจอดินเล่นมา
ก่อนไปก่อน
ตะวันตามมาลูกตะวัน ให้ถึงให้ถึงให้ถึง
หยุดจากตะวันก็ตามมามันตะวัน ตามไม่ถึงตามตาม
อ่าไม่ถึงยังไม่รู้นะครับว่าต้องเล่นยังไงจังหวะนี้เด็กสิบเด็กสิบขวบประสบการณ์ครั้งแรกนะครับเพิ่งพามา อ่าเจะเจ้าดิน มีบอลเข้าสนามครับแต่ผู้ตัดสินยังให้เล่นต่อครับ เพื่อไม่การโอเคไม่หยุดบอล ไปแล้ว โอ้เซนเตอร์ตัวนี้ไว้ใจได้นะครับมันโคกอ่าเล่นปลอดภัยไปก่อนครับ <coughs> เขาเตะสิบหาเตะเนี่ยมันถ้าตามเวลานี่สิบนาทีอะไรเนี่ย ตอนนี้สิบนาทีแล้ว น่าจะเตะสิบหามั้ง ตอนนี้ที่เขาเสียบแล้วตอนเนี้ย อ่ามันโคกได้ทุ่มเนาะครับมันโคกทุ่มบอลมา จะให้เพื่อนโอ้ไม่ผ่าน อ่าเป็นลูกทุ่มของมันโคกเหมือนเดิมนะครับ
เริ่มสิ้นมาระบาด
เออ เจ้าดีนสกัดขึ้นมา ไม่ผ่านเบอร์แปดมันโคกอ่าแย่งบอลที่กลางสนามเจ้าไนเจ้าไนหลุดมา
พรุ่งนี้นะครับแปดโมงครึ่งนะครับ คู่แรกนะครับแปดโมงครึ่งนะครับ
โอ้โห
คู่แรก
บันโคกเล่นเก่าครับมีดึงเล็กน้อยครับโอ
สนามหนึ่งนะครับบ้านม่วงพบเจริญ้ศิลป์คู่แรกนะครับ
ย เหมือนผู้ใหญ่เลยครับลูกนี้จังหวะนี้
ครึ่งนะครับเลื่อนเข้ามาครึ่งชั่วโมงนะครับเนื่องจากว่า
ผู้ใหญ่ดึงมีดึง ก่อนยิงเลยก่อน
ก่อนมอบถ้วยนะครับต้องขอมอบถ้วยรางวัล
<coughs> ยิงไกลนะครับลูกนี้เจ้ากรนะครับตั้งบอล
นะครับส่วน สนามสองนะ
ใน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 
ปีครับบุค้า
มาอยู่ครับประตูเลยลูก
รุ่งนครนะครับบุค้าพบรุ่งนคร
เดียน
นะครับในคู่ที่หนึ่งนะครับ
โอ้ยเตะดิ
โอ้ย ไม่ได้มัวแต่ดู เกือบได้ประตูครับลูกนี้
เตะยัดเข้าไปเลย เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลไม่ต้องเตะโดงเตะยัดเข้าไปไหมเตะเลียดยัดเข้าไปเลย เตะยัดเข้าไปเลยไม่ต้องเตะโดง
อ่า เจ้ากรนะครับเจ้ากรจะเปิดคอร์สเตะมุมมาเปิดไม้ให้เพื่อนลูกนี้ประตูปัดออกไป โอ้ย มันโคกยิงลูกนี้บอลโด่งลูกนี้โอ้โหบอลออกเนาะ
ถอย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 เบิ้ลแล้วเบิ้ลแล้ว
ครับผม
ก่อนก่อนไม่ต้องลงไปเยอะก่อนพอแล้วพอพอพอ
อ่าโค้ชสั่งนะเจ้ากรไม่ต้องขึ้นไปเยอะนะครับไม่อยู่บริเวณแถวอ่าครึ่งของครึ่งสนามนี้นะครับ โอเคหมดเวลานะครับ ครึ่งแรกจบไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ครึ่งหลังผู้ตัดสินให้สัญญาณมาแล้วนะครับสัญญาณ เรียกผู้เล่นลงทั้งสองฝั่งลงสนามเรียบร้อยครับ อันนี้เวลาน่าจะเป็นครึ่งละสิบนาทีนะ อันนี้ครับท่านผอ.ครับลงไปเทรนนักกีฬาเองเลยนะครับ เนี่ยต้องเล่นยังไงเนี่ยสั่งกำลังสั่งการต้องเล่นแบบนั้นแบบนี้อ่ะ เออยิงเลยนะยิงเลยไปตอนนี้ว่า <laughs> เออไม่ต้องเลี้ยงไรนะอ่านปากเนาะครับผมอ่านปาก ไม่ต้องเลี้ยงไรผมเห็นว่าล็อกยิงยิงเลยมันว่านั่นสั่งแล้วก็เดินออกไปนะครับ <laughs> ท่านผอนะครับ <laughs> ฮะ ไม่รู้ว่านักเตะจะทำได้ ทำได้ตามคำสั่งหรือเปล่าเนาะ <coughs> อ่านะครับ บ้านเราจะเป็นฝ่ายเริ่มเขี่ยครับ เอายิงลูกนี้โอ้โห อ่า อ่าแฮนด์บอลเนาะแฮนด์บอลมันโคกครับ อ่าผู้ตัดสินเป่าช้าเพราะว่ารอดูจังหวะบอลได้เปรียบอยู่หรือเปล่านะครับเลยย้อนกลับมาให้เป็นแฮนด์บอลนะครับ โอเค บ้านเหล่าได้ลูกนิ่งฟรีคิกนะครับอยู่ประมาณ อ่า ประมาณสิบ สิบสามหลาประมาณนี้นะครับ นะครับสนามเล็กนะครับ นี่ครับ สั่งกำแพงสั่งกำแพงเรียบร้อยบ้านเราจะเป็น อ่า
ดันออกดันออกประตูดันออกประตู
โอเค
พี่มีกอดบอลพี่มีกอดบอลไว้นะลูก
โอเคสกัดลูกนี้โอ้โห เป็นลูก corner นะครับ corner ของบ้านเรา อ่าบ้านเรา อ๋อคำพูดตัดสินย้อนคำตัดสินนะครับลูกตั้งเตะนะครับนึกว่าได้เตะแกนะครับเมื่อกี้ครับ อ้าวโหนิ่งมากครับประตูบ้านเรา นะครับนึกว่าจะลุยปึ๊ดนะครับไม่ได้เลยนะครับ อ่ะส่งบอลมาบ้านเราบ้านเราเบอร์เก้าตัวจิ๋วมากครับลูกนี้โอ้โหล็อกตัด โอ้ครับ คัดแบ็กมาลูกนี้ โอ้โหจ่ายทะลุช่องมาเจ้าอ้วนวิ่งไม่ทันเนาะ นะครับ ขาสั้นครับปีนี้ขาสั้นนะครับปีหน้าขายาวน่าจะถึงอยู่นะครับ
ตั้งซ่าๆใจเย็น
เป็นลูกตั้งเตะนะครับเด็กชายดีนนะครับไม่รู้เป็นอะไรมาครับดักเปี้ยนเลยครับ
หลังคนนี้มันเจ้าว่ะ
อ้าว เบียด เป็นลูกทุ่มนะลูกทุ่มของมันโคกนะ สองคนนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับนั่งดูบอลนะครับไปตั้งแต่กัญชาถูกกฎหมายมานะครับเอาใหญ่เลยนะครับสองตัวนี้นะครับ <laughs> ชุบเป็นยังเลยเนี่ย
โอเคทางนี้ได้
โอ้โห เตะเลือดนะครับ เด็กชายดีน
น้องบอกขึ้นไปอยู่สูงไงนะ โอ้ตามตัวประกบ
ใคร ผู้ใด อันนี้โอ้ อันนี้โค้ช กองเชียร์ตกใจทำไมวิ่งขึ้นสูงครับโค้ชบอกว่าให้ประกบตัวครับเป็น pressing เลยนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง
ออกออกออก
อ๋อบอลออกไปแล้วครับเป็นลูกตั้งเตะนะครับ ตั้งเตะของมันโคกรูปเกมก็ยังเหมือนเดิมครับสูสีเลยครับเหมือนครึ่งแรกครับส่วนมากจะเป็นการครองบอลในแดนกลางนะครับ
บอกก็ใจเย็นด้วย
ไม่ค่อยมีจังหวะทำประตูเท่าไหร่นะครับ อ่า อุ้ย เด็กชายดินเปิดบอลไม่ดีครับโดนตัดกลางสนามครับนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่น่าไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับถ้าโดนตัดบอลที่กลางสนามนักกีฬาทุกคนก็จะรู้ดีนะครับว่า มีโอกาสเสียประตูสูงนะครับ โอเคบ้านเรา
เล่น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 
โอเค ผู้ใดก็เบอร์สิบ แน่ว่าโอ้เด็กชายไหนครับวันนี้เตะเข้าดูกช่วงไปแล้วครับหนึ่งครั้งนะครับ ฟาวนะครับ อ่าฟรีคิกของบ้านเราเนาะ เบิ้ลเบิ้ลอยู่หลังเบิ้ลเบิ้ลอยู่หลังลูกอยู่หลัง จิ้มก่อนจิ้มก่อน ตาตามันอยู่ในประตูเออโอเค โอเคฟรีคิกของบ้านเราโอ้โหเตะมาหากล้องนะครับ ลูกนี้ สงสัยจะทักทายตากล้องนะครับลูกนี้ <coughs> เด็กชายไหนจะส่งให้ใครครับระหว่างเพื่อนหรือเพื่อนร่วมทีมหรือคู่ต่อสู้นะครับส่งไปโอ้ให้เพื่อนครับลูกนี้ <laughs> ชายก่อนแย่งบอลได้แตะล็อกโอ้ไม่ล็อกเข้าซ้ายแต่เป็นล็อกเข้าขวานะครับ <laughs> อ่า เป็นลูกเตะมุมนะครับเตะแกเนาะ เตะแกเข้ามานะครับ อ่า ครับอ่าส่งเล่นสั้นนะครับเล่นสั้นให้เพื่อนให้เด็กชายไหนเด็กชายไหนว่าไงล็อกเข้าซ้ายยิงหรือเปล่ามายิงส่งให้เจ้าก้อนเจ้าก้อนจะล็อกเข้าขวา ไม่ได้โอ้โห อ่าบ้านเราสกัดออกมา โอ้โหบ้านเราตาบอลได้ส่งให้เพื่อนเด็กชายดีนะโอ้โหตัวสุดท้ายไม่ผ่านตัวสุดท้าย อ๋อบอลมาหาเด็กชายหมีผู้
ยาวเลยยาวเลย
เตะลูกนี้โอ้ ครับถูกใจกองเชียร์แต่ไม่ถูกใจกองหน้ากองหน้าบอลลงไม่เป็นนะครับ <laughs> โอเคโอ้เจ้ากอนบล็อกบอลได้โอ้โหล็อกลูกนี้ไม่ผ่านถ้าผ่านน่าจะข้ามคานนะครับ เด็กชายในล็อกไม่ผ่านพระเจ้าเบอร์แปดเล่นดีนะครับวันเหล่าครับเล่นดีเด็กชายดินดินโอ้ ชายดินยิงไกลลูกนี้ เออ เดียนเอ้ยเดียนเดียนเดียนเบื้องหลังลูกเบื้องหลังน้ำ
แต่สองคนนี้มัน มันเป็นจังใดกวานี่
อ่าสองคนนี้น่าจะ ไม่รู้เป็นอะไรนะอ่าดูในเกมเราดีกว่าครับอันนี้ลูก corner <laughs> อันนี้น่าจะเป็นการวิ่งไล่จับกันนะครับ น่าจะเป็นการวิ่งไล่จับเนาะ เป็นไงคนสั่งมาแล้วไล่จับว่ะ
ทำดีทำดีทำดี ทำดีทำดี
อ่าเจ้าไหนส่งให้โอ้โห เจ้าดีไม่ผ่านเล่นสั้นไม่ได้นะ ตรงนี้ อ่าผ่านมาแล้วนะครับห้านาทีกว่าๆนะครับครึ่งทางของครึ่งหลังแล้วนะครับ เกมก็ดูดูทรงกันอยู่นะครับ โอ้ย บอลจับบอลโดนใบหน้าของตัวเองนะครับโอ้
ไปลูกเก็บไปเออไปไปเองไปเป็นคน ใจวันยัง เอาบอกเดี๋ยวบอกเบอร์สิบห้า
โอ้โหวืดลูกนี้ยิงโอ้โห เซฟลูกนี้ นิ่งมาก ไม่ต้องใช้มือนะครับใช้เท้าอย่างเดียวเหมือนลูกซ้อมครับมือไม่ใช้ตอนซ้อมก็ไม่ใช้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยมากันลงมาดิ
เข้าไปในประตูลูกเดียมเดียมไม่ในประตูเดียม
ยี่สิบสองมันได้เป็นแน่นอน
นะ
โอ้โห ยับเขาอีกไหมลูก
เสาแรกนี่คนเนี่ยลูกเอ้ยเสาแรกนี่คนเนี่ย
สาวสองค่ะ สาวสอง
โอเคนะครับลูก corner นะครับ corner จากมันเรา
ทำดีมาก
โอเคคอร์สเข้ามาลูกนี้ลูกลอยองหลงเข้ามา เฮ้ยโอ้เจ้าไหนทำบอลเข้าประตูตัวเองนะครับ โอ้ลูกลอยลงมาตกใส่เข่านะครับบ้านโคกเข้าประตูตัวเองไปนะครับ อ่าเป็น own goal นะครับลูกนี้ครับ
อ่าเอ้ย
ลูกลอยองโล
อ่าบ้านเหล่าหลังๆขึ้นนะครับเหลืออยู่เวลาประมาณอยู่สี่นาทีนะครับ อ่าลูกนี้ยิงไกลนะครับไม่ไม่ไม่ตรงกรอบนะถ้าตรงกรอบก็ได้ลุ้น อ่าบ้านเราจะเปิดบอลขึ้นมา
กลางสนามกลางสนาม
อ่า โอเค เจ้าไหน มาให้เสียงกันเจ้าเบิ้ล อ่าเจ้าเบิ้ลโยกหลอกไปลูกนี้เจ้าเบิ้ลส่งไหมไม่ส่งส่งให้เจ้าไหนเจ้าไหนจะยิงหรือไม่ โอ้ช้านะครับเตะที่ขานะครับ ช้านะครับจังหวะช้า โอเค เหลืออยู่สองนาทีนะครับ
โอ้ยเสียดายเด้
เป็นการไม่ให้เสียงนะ ไม่ให้เสียงผู้เล่นไม่ให้เสียงกันข้ามอีกแล้วครับ โอเค เจ้าดิน
แต่ว่าเนี่ยจะอย่าง
เก็บแล้ว ไม่ ตกใจเขาขอ โอ้โหสกัดเลย บอกเจ้ากร จะไหนลงมาช่วยล่างนะครับ เกม ทุ่มบอลขึ้นไปครับ อ่า โอ้โหหน้าสองตัวครับลูกนี้อันตรายมากวันเรา เจ้าดินสกิดบอลไป ให้เจ้าไหนเจ้าไหนทันหรือไม่ครับโอ้ไม่ทันบอลตรงนี้ อ่า เจ้ากรได้บอลตรงนี้
ไปเองเลยก่อน
โอ้โหลูกนี้เป็นสาธิตการเตะวืดแบบถูกวิธีนะครับ ไม่โดนบอลเลยนะครับ
ไปเองนะเพียง ไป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  พ่อแม่ลูกวีเจ้าของ
ไม่ใช่เอาตกเกมต้องเปลี่ยนอีกสนามหนึงนะครับไม่เล่นต่อนะครับ ประตูวันนี้เล่นดีมากนะครับ อ่าเป็นบอลเบิ้ลยังไงเดียวกลับไปกลับมาครับ โอเค วันเราวันเราได้บอลตรงนี้โอ้โหล็อกไม่ผ่าน โอเคเจ้านายล็อกได้ผ่าน โอ้ยไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านโอ้ไม่ผ่านปั๊มบอลลูกนี้ออกหลังไป ครับนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะหมดเวลาแล้วนะครับนาทีสุดท้าย นะครับ เนี่ยผู้ตัดสินเดินมาแบบนี้จะหมดเวลาหรือยังนะครับน่าจะหมดเวลาแล้ว เป็นเทคนิคของโค้ชนะครับให้ตัวไกลมาตีแบ็กนะครับ เพื่อถ่วงเวลาเนาะครับเป็นเรื่องเทคนิคง่ายๆเนาะ โอเคเจ้านายได้บอล โอเค เซนเตอร์แบ็กบอลเหล่าสาดบอลขึ้นมาก็หน้าบอลพักบอลกำลังครึ่งบอลอยู่โอ้โหล็อกกลับหลังจะทำยังไงต่อ อุ้ยยะ โอ้คล่องมากบ้านเราบ้านเราคล่องมากครับ เจ้าเบิ้ลทัดบอลหรือเปล่าหมดเวลานะครับบ้านเราชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โอเค ครับจบเกมแล้วนะครับ
จบไปเรียบร้อยครับผมสำหรับ